เสื้อปลอมทำลายข้างหลังเหมือนอาจารย์เลยใช่ มึงจำไว้นะเสื้อปลอมอ่ะสกรีนจะซีด มึงจำไว้เลยสกรีนจะซีดเนี่ยเดี๋ยวพอเวลากูพูดปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะไปพัฒนาก็ดีเหมือนกันก็พัฒนาได้กูไม่ได้ว่าอะไรเดี๋ยวกูก็จะหาจุดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆกูก็จะพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยถ้ามึงมีเจตจำนงในการที่จะก๊อปกูเพื่อที่จะขาย แบบไม่ได้สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มึงเลยแต่กูก็จะพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมึงขายได้ขายไปกูก็ยินดีด้วยการขายได้แต่กูเห็นนะว่าขายก็ได้เป็นหลายหมื่นตัวเลยนะ กูเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยกูขายเองเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยกูกำลังขายแข่งกับคนกับพวกมึงนะตอนเนี้ย
อาจารย์แจ้งไอ้คนที่ ที่หลอกว่าให้โอนแล้วให้โอนแล้วจะส่งเสื้อให้แล้วไม่โอนเนี่ยกำลังรวม
เออ ใครที่ต้องการที่จะ
กำลังรวม
รวบรวม คนที่โดนมิจฉาชีพหลอก ตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเยอะมากในการเอาชื่ออาจารย์ไปแอบอ้างซื้อเสื้อแล้วโอนเงินก่อนมึงอย่าไปโง่นะ กูดิเตือนประจำให้มีสติจะทำอะไรให้มีสติอย่าอยากได้อยากมีอยากเป็น มึงจะอยากได้อะไรขนาดนั้น ถ้ามึงต้องจ่ายเงินก่อนแล้วไม่ใช่ช่องกูมึงอย่าโอน มึงไม่ต้องไปโอนซื้อกูมึงจำไว้กูขายของเฉพาะใน TikTok เท่านั้น ไม่ใช่ TikTok กูไม่ขาย TikTok เนี่ยโดนหลอกไม่ได้เพราะมึงยังขอเงินคืนได้ แต่ถ้ามึงไปซื้อใน ไลน์ ใน Facebook โดนหลอกทั้งหมดนะกูบอกให้นะ ซื้อใน TikTok แล้วต้องซื้อช่องคนตื่นธรรมถ้าช่องอื่นกูรับรองให้ไม่ได้ ช่องคนตื่นธรรมต้องเป็นช่องที่อาจารย์ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แล้วเป็นตะกร้าของช่องนี้เท่านั้น คือคนตื่นธรรม แล้วตอนนี้กำลังโดนหลอกคือโอนเงินไปแล้วไม่ได้เสื้อ กูเห็นโวยวายกับบางคนเนี่ยซื้อตั้ง หกพัน กว่าบาทก็มี เนี่ยปัญหามึงอ่ะกูเตือนแล้วไม่เคยฟังกูบอกว่าเสื้อปลอม เสื้อจริงไม่มีขายมึงก็ไม่ฟังกู กูพูดตลอดเวลาว่าเสื้อของแท้ไม่มีขาย ทำไมมึงไม่ฟังกันวะ มันจะอยากได้อะไรขนาดนั้นก็สมควรแล้วที่โดนโกง กูพูดเปล่าเปล่าเปล่าว่าของแท้ไม่มีขาย ถ้ามีขายจะเป็นช่วงเวลาที่กูพูดเท่านั้นว่าอ่ะตอนนี้เสื้อจะกำลังขายให้ไปกดในตะกร้าได้เลยนั่นแหละไปซื้อได้แล้วมันต้องเป็นตะกร้ากูมึงก็แหกตาดูหน่อย
ไม่ต้องฟัง
สุดท้ายมึงโดนหลอก
ฉีดนะฟังไม่ได้
พอเวลาโดนหลอก คนที่โตโดนหลอกเยอะๆนั้นรวมตัวกันไม่ต้องรวมตัวกันก็ได้แต่ละคนไปแจ้งความเสียเวลาหน่อยแจ้งความมันแจ้งตอนไหนก็ได้เลิกงานมันก็แจ้งความได้แคปหน้าจอรายละเอียดแล้วปริ้นเอกสารไปแล้วไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวัน เออว่าโดนเพจปลอมของกลุ่มคนตื่นธรรมเพจเพจปลอมนะไม่ใช่ว่าเพจกูนะ ว่าโดนเพจปลอมเนี่ยหลอกมิจฉาชีพ ไปแจ้งความจำนงร้องทุกข์กล่าวโทษ ไปแจ้งบันทึกประจำวันแล้วส่งบันทึกประจำวันมารวมไว้ที่อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะให้แอดมินรวบรวมแล้วเดี๋ยวจะฟ้องร้องทีเดียวกูจะจับอีอีโจรอีมหาโจรคนนั้นเอง
ที่กองปราบจะไปที่กอง
เออเดี๋ยวกูจะไปกองปราบมึงไม่ต้องกลัวกูมีลูกศิษย์อยู่ที่นู่นเขาจะไปจับให้กูเลยเรื่องไม่ช้ากูรับประกันกูมีลูกศิษย์อยู่ในตำรวจเยอะ นายตำรวจผู้ใหญ่กูก็มีลูกศิษย์เยอะมึงไม่ต้องกลัวทหารกูก็มีตำรวจกูก็มี แป๊บเดียวจับได้แต่มึงอ่ะ ต้องไปแจ้งความก่อนช่องนู้นก็ได้นะช่องข้างคนพิการนะนู่นก็ได้ แต่มึงอ่ะต้องอะไรต้องไปแจ้งความแล้วส่งใบแจ้งความมาเดี๋ยวกูรวบรวมไปแจ้งให้มึงเองที่ปอท จบ
อาจารย์เข้าไหมครับ
ไม่เข้า เปิดประตูลงข้างนู้นเลย ทำไมต้องใส่ชุดขาวเหรอคะเพราะกูขี้เกียจใส่สีแดง เดี๋ยวพอเวลากูใส่สีแดงมึงก็ถามว่าทำไมต้องแดงกูใส่ชมพูก็ถามว่าเดี๋ยวมึงก็มาถามกูว่าทำไมต้องชมพู มึงมันเพ้อเจ้ออ่ะ ที่ทำไลฟ์ทุกคืนใน TikTok ของอาจารย์หรือเปล่าคะกูกูพูดอยู่นี่ไงมึงได้ฟังที่กูพูดกันบ้างหรือเปล่ากูบอกว่าของจริงไม่มีขาย มึงยังจะมาถามอีกว่าที่ไลฟ์สดทุกวันใช่ของอาจารย์หรือเปล่า กูพูดว่ายังไงของจริงไม่มีขาย มึงฟังยังไงเนี่ยฮะหูหรือหำเนี่ยฮะ เฮ้ยมึงต้องมีสติในการฟังบ้างนะ ไม่มีขายมึงก็ยังมาถาม ว่าที่ไลฟ์สดทุกวันนี้ใช่ของอาจารย์ไหมมันจะใช่ของกูได้ไงในเมื่อมันไม่มีขาย ไม่เข้านะกูขี้เกียจลงถ้าลงกูก็ไม่ได้เยี่ยวหรอกกว่ากูจะเยี่ยวเสร็จอยู่ละครึ่งชั่วโมง แล้วปั๊มนี้คนบานเลย ซึ่งเลือกปั๊มเนี่ยเหมาะเจาะเหลือเกินคนมากมายมหาศาลมาลางมาเลืองเหลือเกิน เนี่ย เดินกันฉ่ำ เดินกันว่อนเดินกันปลิวไปหมดเนี่ยถ้ากูลงไปกูไม่ต้องขี้ไม่ต้องเยี่ยวหรอก กว่ากูจะได้ขี้กว่ากูจะได้เยี่ยวนั่นแหละ กูก็เลทไปอีกกูไปบรรยายไม่ทันหรอกกูบอกให้ เนี่ยถ้ากูลงไปใครก็เห็นเนี่ยนั่งบานไปหมดเนี่ยแล้วถ้ามีคนหนึ่งมาถ่ายรูปเดี๋ยวสักพักจะกรูกันเข้ามาเต็มไปหมดมึงคอยดูได้เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่วันนี้โรบินสันลพบุรีวันที่สามไปที่
อะไรนะครับ
เอ่อ ห้างข้างๆมอกรุงเทพอะจำชื่อไม่ได้ คุณเบียร์จะออกไลฟ์สดกับอาจารย์แชมป์ไหมคะได้สิ ก็ให้เขานัดไปแล้วไม่ใช่เหรอเห็นบอกว่าติดต่อมาแล้วนี่
ใช่ครับ
ได้เลยยินดีเลย มาคุยกันเลย
ของ ของใหญ่ไหม
ดีมากเลย ขึ้นไลฟ์สดเลย พี เค เลย จะได้เกิดประโยชน์กับทั้งสองสองฝ่ายเลยดีมาก
ติดต่อกันแล้วรอ confirm นัดครับอาจารย์
อ่าติดต่อแล้วรอ confirm นัดแอดมินอาจารย์เขาติดต่อคุยกันเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ครับมีมีคนเอาของมาส่งเป็นตู้กดน้ำแล้วก็พระ
พระอะไรอ่ะ
พระเป็นพระอะไรครับ อ๋อเป็นพระใช่ไหมแล้วก็ตู้กดน้ำเนาะ สามารถสามารถเดินเปิดประตูแล้วก็อาจารย์ไม่ได้ล็อกเนาะ
เอาไปไว้ตรงระเบียงไม่ได้หรอก
อ่าแล้วก็เอาไปไว้บนบนระเบียงให้หน่อยครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ผมเพิ่มผมเพิ่มรายละเอียดไปให้แล้ว
ใช้เสียงก็ได้นะ ถนัด Android ใช่ไหม
โอ้ผมก็ผมก็ Android ใช่
ถ้าแม่ขอเงินเราแต่เราไม่มีให้แต่เมื่อก่อนมีให้ตอนนี้พอไม่มีให้เนี่ยละคุณเลยค่ะแม่จะตัดแม่ตัดลูกเออเรื่องของเขาเถอะ มึงทำหน้าที่ของมึงไป อาจารย์เคยเป็นคริสเตียนเหรอคะแล้วทำไมถึงออกคะ ก็กูเห็นสัจจะความจริงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่ไงกูเลยออกก็แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยมากไปกว่านี้ กูเห็นความจริงกว่าไงตอนนั้นกูก็ว่าจริงแต่อันนี้จริงกว่าไง